ตัวทุกคนที่มีหน้าที่ ของตัวเองที่มันต้องไปบูรณาการรวมกันในงานอ่ะฝ่ายนี้แผนกนี้ของตัวเองก็เตรียมนี่ครับไม่ต้องรอเขาสั่งอย่างเดียว นะผมเคยบอกทหารผมนะผมไม่กล้าพูดกับท่าน ผมบอกอย่าทำตัวเป็นพยาธิตอนเช้า เพราะกลางคืนคนนอนกันไม่ได้กินข้าวหลับไปตื่นมาพยาธิก็ตื่นด้วย มันก็ชูคออยู่ท้องท่านแหละถ้ามีนะ มันก็ชูจะมีอะไรเข้ามาว่าวันนี้จะกินอะไรได้ แต่หมดไม่ได้ นะเพราะนั้นเราต้องไม่ทำตัวแบบนั้น นะ ไม่ต้องทำถึงขนาดโอ้เสียสละทุกอย่างทำเพื่องานผมก็ไม่อยากมันเป็นไปไม่ได้ มนุษย์นะทุกคนมีภาระมีหน้าที่เลี้ยงลูกเลี้ยงสามีเลี้ยงอะไรเยอะแยะไปหมดถ้าไม่ดูแลเขาเดี๋ยวเขาก็ไม่อยู่กับเราอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยก็ต้องดูแลบ้านดูแลลูก สอนลูกให้ความอบอุ่น อ่ะ แล้วว่างก็คิดเรื่องงานบ้างว่างไปดูละครบ้างดูหนังอะไรก็ว่าไปไปเที่ยวเตร่พักผ่อน มนุษย์มีแค่นี้ กิน นะขับถ่าย อะไรนอนมันมีแค่นั้นนะ อืม เขาบอกให้ผมระวังคำพูดไงบางทีมันก็พูดกับทหารมันพูดได้หมดอะนะ เออเพราะฉะนั้น เริ่มต้นกันใหม่ว่าอดีตคือปัญหา คือประวัติศาสตร์ อะไรที่มันดีทำต่ออะไรที่ไม่ดีแก้ไข อดีตคือประวัติศาสตร์ปัจจุบันคืออนาคต ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี่เรานั่งกันตรงนี้ตั้งแต่ยี่สิบสองพฤษภานี่คือปัจจุบัน ก่อนหน้านั้นยี่สิบสองอดีตทั้งสิ้น อดีตก็เอาไปแก้ไขกฎหมายกระบวนการธรรมก็ไปแก้กันมานะถ้าผมต้องไปล้วงถึงขนาดว่าต้องไปลงโทษคนนู้นคนนี้ เขามีหน้าที่เขาอยู่แล้วที่ผ่านมาทำไม่ได้เพราะว่าถูกเขาเรียกอะไรแทรกแซงไปแก้ไข เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องเดินหน้าไปสู่อนาคตให้ได้ด้วยอะไรด้วยความเข้าใจสิ่งสำคัญนะแล้วก็เดินไปสู่เป้าหมายเดียวกัน นะบรรลุวัตถุประสงค์เดียวกัน นะวันนี้เราต้องการนำประเทศในช่วงสองพันสิบห้าไปถึง สองพันยี่สิบ ห้าปีแล้วกัน มันอาจจะต้องถึงสิบปีนะวิสัยทัศน์มันต้องมีทุกห้าปีทุกห้าปีหรือทุกสิบปี เหมือนวันนี้ ยู เอ็น เขาก็มียี่สิบปี อาเซียนก็ทีละห้าทีละห้าตอนนี้ผมกำหนดระยะแรกคือห้าปีแรก ห้าแปด ถึงอะไรห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง ห้าปีเราจะต้องนำพาประเทศชาติไปสู่ความมั่งมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน เพราะฉะนั้นข้าราชการทุกคนต้องเข้าใจคำที่ผมพูดผมไม่ได้เอามาจากที่ไหน ผมก็คิดอ่ะ ประเทศชาติมันจะต้องมีสามเสาหลักยังไง นะเขาเขียนไว้อาเซียนต้องเป็นยังไงเศรษฐกิจวันหน้าต้องเป็นยังไงโลกมันจะไร้พรมแดนยังไง ก็เอามาสรุปย่อว่านี่แหละคือวิสัยทัศน์ของผมเพราะฉะนั้นของทุกกระทรวงของหน่วยงานท่านก็มีของท่าน แต่ทั้งหมดมันบรรลุผมเป้าหมายที่ต้องการคือเดียวกันที่ผมต้องการ มีอะไรผิดไหมหรือใครจะกำหนดใหม่ใครไม่เห็นด้วย ไม่มีนะเรื่องวิสัยทัศน์นะครับขอโทษไม่ได้ถามท่านก่อนนะตอนตอนคิดอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องวางแผนการทำงานเนี่ยนะ อยากให้วางแผนเหมือนชีวิตเหมือนท่านวางชีวิตท่านแต่ผมไม่เคยวาง ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นอะไรไปได้ไงผมก็ทำงานงูไปเรื่อยๆ อยู่ชายแดนมากองทัพอะไรทหารส่วนใหญ่ที่ก้าวหน้า ใช้วิธีการนี้นะ ทำงานไปนายจะทะเลาะกันนายจะโกรธกันเรื่องของนาย ใช่ไหม ถ้าเราไปเข้าข้างใครมันเสียไหมนะ มันหน้าพอเขาขึ้นไอ้นี่ขึ้นไอ้นี่ไม่ได้ขึ้นก็ย้ายล้างบางกันอยู่แบบนั้นแหละแล้วกระทรวงหน่วยงานจะอยู่ได้อย่างไร นะคนดีๆจะได้อยู่อีกไหมคนดีๆก็ลาออกเกษียณ early เพราะทนไม่ได้ ไอ้คนอยู่ก็ไม่มีประสิทธิภาพอย่างนี้ไม่ได้ มันไม่ต้องจัดระเบียบให้ดีตัวเองต้องวางแผนด้วยไม่ใช่วางแผนว่าภายในสามปีเราต้องเป็นนี่เป็นโน่นอีกห้าปีพอสุดท้ายหกสิบก่อนหกสิบต้องเป็นนายสูงสุด วางนี้ไม่ถูก เข้าใจไหม วางไปแค่ตามห่วงเวลาให้มันก้าวหน้าไม่ถูกเขาดองไม่ถูกเขาย้ายทิ้งไม่ถูกอะไรต่างแล้วไม่ผิดกฎหมาย มันไปเองอ่ะมันเดินไปสู่จุดสุดท้ายเอง นะการไปสู่ไปผู้ชายข้าราชการระดับสูงเนี่ย มันขึ้นอยู่หลายอย่างใช่ไหม ความรู้ความสามารถอะไร อะไรอีก ความรู้ความสามารถ อืมโชควาสนาอันนี้ต้อง อะไรใส่ลูกคำบ้างอะไรบ้างมองแล้ว นะของผมนี่เขาเขาให้มาไม่รู้อะไรเนี่ยผมใส่ ที่บ้านเขาบ่นอยู่ใส่ทำไม เขาบอกว่าพระราหูพระราหูเขาเป็นห่วงผม เนี่ยประชาชนให้มาทั้งนั้นอ่ะผมไม่ใส่ก็น้อยใจ ไปไปแต่ละที่ของเต็มบ้านไปหมดเลยเนี่ย ผมก็บอกอย่ามาให้ผมเลย ผมก็ใช้วิธีการว่าเอออะไรเป็นประโยชน์รวบรวมก็แจกลูกน้องบ้างให้ประชาชนบ้างอะไรบ้าง เพื่อแผ่แบ่งปันไงเท่าที่ทำได้
Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive in the soft rap game. I strive to thrive. Waves crash.